เออเอาช่วยเรื่องไปเถอะ
อย่างตอนนี้วรนันท์เนี่ยเขาจะช่วยถ่ายพวกนี้เยอะเขาไปเจออึ่งอ่างร้องไอ้โน่นไอ้นี่นะพอถ่ายถ่ายไปเดี๋ยวนี้ชักมันนะชักไม่ค่อยถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายแต่อึ่งอ่างนะ
ถ่ายถ่ายอึ่งอ่างถ่ายกบถ่ายน้ำหยดถ่ายอะไรเงี้ยเออ
คางคกไม่เอาเลย
แล้วช็อตสั้นๆเนี่ยมันมันสวยอะแล้วมาทำธรรมะหนึ่งนาทีทำอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นเป็นภาพนิ่งก็ได้เคลื่อนไหวก็ได้
ภาพนิ่งก็ได้เคลื่อนไหวก็ได้
ภาพนิ่งเดี๋ยวค่อยเอามาสไลด์ในในนั้นก็ได้
ให้เอาใจเป็นตัวตั้งอะ ถ้ารู้นะถ้าจะแบ่งบัวเป็นสี่ลาว เราทำเราไม่ต้องหวังหรอกคือ ขอให้มันเกิดอย่างเณรเนี่ยเราบวชเณรปีละหกสิบรูปให้บวชจนถึงปริญญาตรี แต่ว่าในเณรหกสิบรูปนี้ถ้าจบมหกแล้วจะสึกก็ไม่ว่าจบปริญญาตรีแต่ในเณรหกสิบรูปนี่ขอเป็นพระดีๆแค่รูปเดียว ก็จะสืบศาสนาได้เป็นเด็กร้อยปีเช่นท่านพุทธทาสท่านปัญญาท่านมหาบัวท่านอะไรมาจากสามเณรเท่านั้น แต่ถ้าเณรที่สึกไปแล้วก็เชื่อว่าจะได้พลเมืองดีๆนะส่วนเรื่องการทำเนี่ยก็คือถ้าทำแล้วเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งก็คือตั้งใจทำสื่อที่ดีๆทำอะไรดีๆส่วนเด็กจะดูไหมอะไรไปดูไหม ก็ก็ก็หวังว่าคงจะดู <laughs> ก็อันที่สองก็คือพระพุทธเจ้าท่านมีมวลสารของความรู้มหาศาลท่านยังต้องแบ่งบัวเป็นสี่ราวเลยใช่ไหม ว่าไอ้นี่พ้นน้ำนะนี่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นเราจะหวังให้ทุกคนเป็นคนดีอันนี้อันต่อไปคือการดูนี่ก็ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดี การดูนี่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดศรัทธาศรัทธานี่เป็นตัวขับเคลื่อนเขาเพื่อให้มาทำทานศีลภาวนาต้องทำสามอย่างนี้ถึงจะเป็นคนดีฟังพูดเฉยๆไม่มีทางเป็นคนดีถ้าผมพูดแล้วพวกคุณเป็นคนดีได้ผมจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าพระเจ้าจะให้
ก็ก็เอามาลงไว้ให้ลงให้ลงไว้ให้ ถึงเวลาเกิดรับเกิดอยากได้ภาพเจดีย์ภาพโบสถ์อยากจะได้ภาพสามเณรอะไรเงี้ย
นี่เอาใหม่ใครที่มีกล้องนะเราถ่ายวิดีโอได้นะภาพนิ่งแต่ถ่ายวิดีโอได้ ถ้าเจอกบร้องอึ่งอ่างร้องน้ำหยดฝนตกถ่ายคลิปไว้หน่อยเพราะพวกนี้เอามาประกอบธรรมะได้บางที พวกนี้อยากออกไปถ่ายฝนไม่ตกไม่เจอน้ำหยดไม่ไม้ไม่เจออะไรก็ถ่ายไม่ได้อย่างตอนนี้วรนันท์เนี่ยเขาจะช่วยถ่ายพวกนี้เยอะเขาไปเจออึ่งอ่างร้องไอ้โน่นไอ้นี่นะพอถ่ายถ่ายไปเดี๋ยวนี้ชักมันนะชักไม่ค่อยถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายแต่อึ่งอ่างนะ
ถ่ายถ่ายอึ่งอ่าง
ลาดกระบังครับ
เหรอครับ แล้วทำไมถึงเข้ามาโครงการนี้
คือบวชแม่เขาบอกว่าเขาให้มาบวชแล้วทีนี้ ก็ใจก็คิดว่าจะบวชให้พ่อด้วยครับ
เหรอฮะ แล้วเป็นไงบ้างครับ กี่วันที่จะต้องมา
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวัน อันนี้มาวันที่เท่าไหร่แล้วฮะ
วันที่สามวันที่สี่แล้วครับ
ตอนนี้เราฝึกอะไรไปบ้างฮะ ไปเรียนอะไรบ้างฮะ
ฝึกการนั่งสมาธิ ฝึกการทำวัดเย็นทำวัดเช้าแล้วก็ การใช้ชีวิตประจำวัน
แล้วคุณรู้สึกอะไรที่คุณมา
ที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วคุณรู้สึกอะไรที่คุณมาที่นี่ครับ
แล้วมีอะไรบ้างครับ
นะ
มีอะไรอีกบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับก็เพื่อนๆชาวช่างภาพนะครับพี่ๆน้องๆก็ มาอบรมสามเณรนะครับภาคฤดูร้อนที่วัดพระรามเก้านะครับในการ ให้เณรเนี่ยได้รู้จักกับการศิลปะภาพถ่ายนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพแบบเบื้องต้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆนะครับหรือสามเณรของเราน้อยเณรน้อยของเรานะครับก็มีความตั้งใจอยู่บ้างแล้วก็ซุกซนเป็นธรรมดานะครับเพราะว่า เณรก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีความตั้งใจบ้างมีเล่นบ้างแล้วก็สนุกสนานกันบ้างครับก็เป็นอะไรที่พวกเราก็ภูมิใจนะครับได้เอาโฟโต้เนี่ยมารับใช้ในพุทธศาสนานะครับอย่างน้อยก็เป็นเวลาน้อยนิดเนี่ยก็เชื่อว่าสามเณรนะครับที่ได้เรียนรู้จากนี้ไปอาจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ